สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ หก กันยายน หกเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็เป็นเรื่องของสองภูมิภาคคือฮามาสกับอิสราเอลและยูเครนกับรัสเซียเท่านั้นเองที่ตะวันตกยังต้องสังวรและพึงปฏิบัติให้ดี โดยเฉพาะอเมริกานั้นแน่นอนครับจะเป็นตัวปัญหาของโลก ในการซึ่งขยายวงกว้างในเรื่องสงครามหรือไม่ กลับมาดู Macro Outlook เฟดยังไงต้องลดดอกเบี้ยในเดือนนี้ ยังดีที่สุดก็คือ ศูนย์จุดห้า แต่โดยส่วนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็น ศูนย์จุดสองห้า เพราะเรื่องของ soft landing และจะเป็นปัญหาหนักต่อไปในอนาคต เพราะอย่าลืมว่าในอนาคตแล้วจริงๆ อเมริกาอาจจะมีปัญหาหนักยิ่งขึ้น เพราะแข่งขันในทางการเมืองวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะ เมื่อทั้งสองฝ่ายก็ยังใช้ประชานิยมที่หนักส่งสุดต่อไปอีก โดยเฉพาะทรัมป์นั้นมานี้เป็นปัญหาของโลกแน่ในการเก็บภาษีเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะพุ่งเป้าที่ประเทศจีน หรือแม้แต่ที่รัสเซียเองในการ sanction ขณะเดียวกันถึงไม่แปลกใจนะครับ ในการลงทุนเคลื่อนย้ายรอบนี้จะมาหนักหน่วงมาทางใน Emerging Market โดยเฉพาะประเทศ ดี เอ็ม จะพุ่งมากยิ่งขึ้นคือจีน Overweight อินเดีย ไชน่า ฮ่องกง แล้วก็ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ นี่คือภาพรวมนะครับ แล้วก็พุ่งมาทาง Southeast Asia โดยเฉพาะในกลุ่ม แปด ประเทศนี้รวมทั้งประเทศไทยอยู่ด้วย นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ซึ่งเฟดลดดอกเบี้ยนั้น ทองคำก็ต้องวิ่งขึ้น ขณะเดียวกันสกุลดอลลาร์อ่อนเสื่อมลงไปเรื่อยๆ และสกุลแถบนี้ที่จะแข็งค่าขึ้น โดยเฉพาะจีนนั้น ค่าหยวน carry trade หยวนเกิดขึ้นแน่นอนเหมือนกับ carry trade เยนเกิดขึ้นแล้ว นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์จากนี้เป็นต้นไป และการที่จะ take over โดยนิปปอนสตีลในอุตสาหกรรมเหล็กที่อเมริกานั้นโจไบเดนขัดขวางคามาลาแฮร์ริสก็คงเหมือนกัน อยู่ที่โดนัลด์ทรัมป์มาก็คิดว่าน่าจะเช่นเดียวกัน นี่คือเงินทุนเคลื่อนย้ายก้อนใหญ่โตมากมายมหาศาล เพราะตลอด สาม ปีที่ดอกเบี้ยของอเมริกาสูงอยู่นั้น ดอลลาร์พยุงอยู่ได้แข็งมาก ทำให้สกุลเงินอื่นอ่อนตัวลง และจากนี้เป็นต้นไปถึงค่อยกลับมาสกุลหยวนที่จะ carry trade เกิดขึ้นในตลอด หนึ่งถึงสอง ปีจากนี้ เพราะจีนต้องมีมาตรการกระตุ้น และจะกระทบสกุลเงินแถบนี้ทั้งหมดแม้แต่เงินบาทก็จะแข็งค่าขึ้น ถ้าจีนปีนี้แข็งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยก็ต้องมี สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำๆในการแข็งตัวขึ้นแน่นอน ก็อาจจะมาสู่ทดสอบที่ สามสิบสอง บาท ถึง สามสิบสาม บาท ตลอด หนึ่ง ปีครึ่งสมัยจากนี้เป็นต้นไปคือไตรมาสสี่ต่อด้วยไตรมาสหนึ่งจะเห็นชัดเจนแล้วครับ เงินทุนเคลื่อนย้ายจะเข้ามาลงทุน ฉะนั้นกลับมาดูให้ดีนะครับเรื่อง asset allocation และตลาดหุ้นไทยที่เมื่อวานพุ่งขึ้นถึงเกือบ สี่สิบ จุดนั้น เพราะอะไรครับ เป็น copper short อย่างที่ผมบอกแล้วว่าจะเห็นในไตรมาสสามคือเดือนกันยานี้ ก่อนที่รัฐบาลใหม่นี้จะเข้า ทำงานเต็มที่ในไตรมาสที่ สี่ กระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินหมื่นเกิดขึ้น ในการพันประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้าน โดย สิบสี่ ล้านคนที่เป็นยากจนนั้นจะกระตุ้นเศรษฐกิจและเงินทุนเคลื่อนย้าย จะหมุนรอบได้กี่รอบเท่านั้นเอง แต่อย่างน้อยกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นขึ้นมาได้นะความเชื่อมั่น แล้วก็กลับมา cover short position ซึ่งปีแล้วขายประเทศไทยถึง สองแสน ล้านนะครับ ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันขายไปแสนห้าหมื่นล้านก็ต้องเร่งกัน cover short แน่นอน เพราะแข่งกับกองทุนของ อี ที เอฟ Fund ซึ่งได้ลดภาษีถึง สามแสน ต่อคนนั้นจะเป็นการเงินกองทุนเข้ามาไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านภายในสิ้นปีนี้ก็จะแข่งขันกัน นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ถึงบอกฮะเน้น ตอนนี้ value stock ขึ้นมาหมดเมื่อวานเห็นชัดเจน ปูนใหญ่ สิบ บาท แอดวานซ์เกือบ ยี่สิบ บาท คือเงินเหล่านี้แหละครับ ที่จะกองทุนต้องซื้อเก็บเข้าไป สิบ หุ้นนั้น นี่คือการคาดคะเนทั้งนั้น แต่โดยภาพรวมผมก็ยังยืนยันว่า overweight equity สำหรับประเทศไทยเข้าไว้ และต้องซื้อกลับกลุ่ม banking ที่แบงก์ ลดดอกเบี้ยนั้น จะเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดี ขณะที่กลุ่มของ healthcare insurance ทั้งหลายจะเพราะ มันมีน้อยมากสำหรับตลาดไทยนั้น แต่โดยเฉพาะ healthcare โรงพยาบาลคือ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็กลุ่มของ Data Center Cloud Center ก็คือดีกับ Advance กับ True อันนั้น Advance ก็ใกล้ทดสอบ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย บาทต่อสิ้นปีอยู่แล้วชัดเจน เงินเหล่านี้แหละครับ ที่จะเข้ามาหุ้น cap ใหญ่ๆ ไม่แต่ปูนใหญ่ แต่กลุ่มพลังงานนั้นแน่นอนครับ เพราะ โอเปก เพิ่มกำลังผลิตไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ล้านบาร์เรล เพราะจำเป็นแล้วล่ะครับฉะนั้นน้ำมันก็จะไม่ไปไหน ก็ต้องไปกลุ่มของพลังงานทดแทนคืนก็คือ กลุ่มของ โรงไฟฟ้าทั้งหมดคือเก้า จี พี เอส ซี บี จี เอ็ม ก็คงกลับไปทดสอบไฮเดิมแล้วครับสำหรับเก้าคือ หกสิบ บาท และก็กลุ่มแน่นอนครับ กลุ่มสุดท้ายแน่นอนจำไว้นะครับ กลุ่มของชิปเซมิคอนดักเตอร์กำลังที่จะคิดค้น quantum chip ให้ สกัดกั้นจีนอีกและอเมริกา ฉะนั้นจีนก็ต้องดิ้นที่จะหา partnership เอง เทคโอเวอร์เองแถบนี้ทั้งหมด แล้วก็ประเทศไทยหรือ South อาเซียนทั้งหมด ที่ทุกคนกำลังย้ายฐานผลิตมา Hewlett Packard มา ดิจิตอลของผลิตฮาร์ดดิสก์ต่างๆ ก็เข้ามาตั้งผลิตในเมืองไทยนะครับ Western Digital นี่คือภาพมอนิเตอร์ของชิปเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเร่งพัฒนาแข่งขันกันในเรื่องของ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หรือแม้แต่ แบตเตอรี่อย่างอื่น ไทยก็จะเป็นศูนย์กลางได้แน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ในการลงทุนให้ดีกลุ่มนี้จะเติบโตและไฮไลท์ เพราะวิ่งมาก่อนล่วงหน้าแล้ว Data Qualcomm ส่วน ฮาน่ากับ เค ซี ไม่ขึ้นเลยแต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปมอนิเตอร์เมื่อปีกว่าที่ผ่านมาสำหรับฮาน่าที่ หกสิบ บาท เพราะเพิ่มทุนไว้ที่ ห้าสิบแปด บาท ผมแนะนำให้ซื้อเก็บให้ดี เพราะยังไงสุดท้ายต้อง cover short กลุ่ม สอง ตัวนี้คือแน่นอนทั้ง ฮาน่า กับ เค ซี อี เพราะ Data กับ Qualcomm นั้นจะ test all time high ไปเรียบร้อยแล้ว นี่เป็น opportunity Index นั้นสิ้นปีในเมื่อเบรกพันสี่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานก็จะจุดทดสอบสำหรับสิ้นเดือนนี้ไตรมาสสาม Index จะไปทดสอบที่ พันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง พันสี่ร้อยสามสิบ จุด break out แล้วขึ้นไปสู่ทดสอบไตรมาสที่สี่ ที่ พันห้าร้อย พันห้าร้อยห้าสิบ จุด สิ้นปีก่อนที่จะปีหน้ากลางปีทดสอบที่ พันเจ็ดร้อย จุด เพราะ share buyback และเงินโถมเข้ามาลงทุนใน Emerging Market และประเทศไทยก็ได้ด้วย sector ที่ผมกล่าวไว้แล้ว Banking พลังงานทดแทน กลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์และกลุ่มโรงพยาบาล และก็กลุ่ม Cloud Data Center คือ Advance กับ True ก็จะวิ่งต่อ Test All Time High ใหม่อีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับ